Back ไปเลยก็ได้
อ่ะ
หรือถ้าเกิดไม่อยากตรงนี้จะเข้าไปตรงเดสก์ท็อปก็ได้นะ
อ๋อ
เอาไปไว้ในข้างนอกเลยก็ได้
อืม
เผื่อไว้ มันเป็นตรงนู้นมาไง docking ไงมันจะลำบาก
อ๋อถ้า ก็เลยแนะนำแบบที่แบบไม่ต้องใช้
ใช่
พวกexternal แบบนี้ไม่ต้องใช้พวกเสียบปลั๊ก
ใช่
<laughs> จะง่ายกว่าเนาะ
ใช่ มันจะหามันหาปลั๊กยากไง
เออเออใช่พวก อ๋อ
มันหาปลั๊กยากไม่ใช่อะไรหรอก
อืมอืมอืมโอเคโอเค
มันไม่มีปลั๊ก
ได้พอดี ฮาร์ดดิสก์ผมมีไม่เยอะเท่าไหร่
เมื่อไหร่ก็คือแค่เอาเก็บ
<laughs> เออ
image ไปก็ได้อย่างพี่บอกแหละก็แต่ว่า
อืม แต่ว่าอาจจะเอาติดไปด้วย
อย่างที่บอกคือถ้าเราใช่แต่ต้องติดด้วยเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเนี่ยอย่างในไฟล์อะมันมีจริงแต่พอเจอหน้างานแล้วมันอาจจะไม่มีก็ได้ไง
อืม อืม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 ได้
อันนี้พี่ก็ไม่รู้ใช่อันเนี้ยเวลาก๊อปอะมันจะไม่ได้นะ พี่ลืมไป
อืม
มันจะบล็อก USB ถ้าไงก็ไปวางดีๆไปก่อน
อ๋อ
อ่ะก็คือเข้าไปเนี่ยแหละ ไอซีเข้าไปตรง user เนี้ย
ครับ
แล้วก็เข้าไปที่เลขพี่เลขเนี้ยดูที่กุญแจก็ได้ กุญแจจะเป็นเลขพี่เขา
อ่าฮะ เดี๋ยวกันนะ
ก็ เลขกุญแจจะเป็นเลขพี่เขาเราก็
สมมติ
ตรงนี้เป็นสินเชื่อ ตรงนี้สินเชื่อใช่ไหม เดี๋ยวให้ลองทำ จะลองไหมล่ะเดี๋ยวบอกเลยที่จะเสร็จ มาเดี๋ยวพี่ยืนก่อนก็ได้
อ่า
อ่ะเราตั้งเลยอ่ะลองก่อนเลย
อ่าโอเคมา
เดี๋ยวพี่บอกว่าก๊อปไป
ได้ได้ ถ่ายสดถ่ายไว้ให้
ก๊อปมาทั้งเลขแล้ว
อันนี้คือ2125ไอ้ย25อันนี้คือผม
ใช่ มีปากกาป่ะ
ก๊อป ไปวางไว้ในตัวนี้นะ backup C
หรือไปวางได้ดีก็ได้หรือไปสร้างใหม่ก็ได้ลบแล้วไปสร้างได้ดีก็ได้ลบทิ้งก็ได้ เนี่ยเราเขียนหัวนี้ก็ได้อันนี้จริงๆอ่ะมันมีใบงานนะ แต่เนี้ยพี่แค่เป็นเส้นเล็กเฉย
อ๋อได้ครับแบบนี้นะ
จริงก๊อปเป็นเลขไปเลยก็ได้นะ ก๊อปทั้งเลขเลยก็ได้นะ
แบบ
เออ แล้วก็ไปก๊อปได้ตีทั้งเลขเขาได้
เอา
ก๊อปทั้งเลข
ผมกดก๊อปปี้มาแล้ว
อ๋อโอเค
เนี่ย
โอเค ได้ครับ
ก็มาวางไว้อ่ะ
ใช่แต่ถ้าเรากลัว เราลองดูขนาดทั้ง user ก็ได้นะถ้าไม่อยากจะก๊อปมาทั้งยวงก็ได้นะ
อืม
เผื่อพลาดลองดูก็ได้มันใหญ่ไหม
เออสักครู่นะ
เอาไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้เข้า back ไปหน้า user เอาเข้า C เหมือนเดิมนี่แหละ
อ่ะ
แล้วก็คลิกขวาไม่ใช่
อ๋อดูตรงนี้เลย
อ๋อดู user
ดูแค่ตรงนี้ใช่ดูทั้งหมดว่ามันใหญ่ป่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
ใหญ่ไหม
เยอะเยอะสี่ <laughs> เกือบ4 กิก
ถ้าเกิดเรากลัวนะ เราจะเอามาทั้งยวงก็ได้
อ๋อ user ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่เขา user ทั้งหมดก็ได้เผื่อเหนียว
อืม
กันพลาดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเผื่ออาจจะมี user พวกนี้เข้าถึงข้อมูลหรือเปล่าใช่
เข้าอื่น อืม
คือกันเหนียว
3ที่ช่องบริการ 5ค่ะ
เพราะบางทีเราก็กลัวว่าข้อมูลตกนี่
ส่วนใหญ่ ข้อมูลที่เขาเก็บมันจะเป็นพวก PDF อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่เป็นไฟล์ Excel ไฟล์ Word ที่เขาแบบเป็น พิมพ์คีย์ลายใหม่คีย์ลูกค้าหรืออะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้หาไม่ได้เลยหานี่งานเข้าเลย
ยัง อืม
หานี่งานงอกเลย
มี
แล้วก็
เคยมีคนทำหายแล้วฮะ
มี เดี๋ยวตอบว่ามี
เออ
ทีมพี่นี่แหละมี
เออ
เราก็ก๊อปไว้ก่อนนั่นแหละ
อืมครับ
ก็แล้วก็อีกอันหนึ่งมันจะไปอยู่ใน D เนี้ยแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับมันจะมี user ด้วย จะมี user
อันนี้เหรอครับ
เห็นป่ะเออเห็นป่ะมันจะมี user เห็นป่ะเออเราเข้าไปดูเดี๋ยวแต่พี่ไม่แน่ใจว่าไฟล์มันจะเหมือนกันไหม
อืม อ๋อ
เลขของพี่เลขอะไรนะเมื่อกี้
21255
นั่นแหละลองดู21255เออนั่นแหละแล้วก็เข้าเดสก์ท็อป นะลองดูเปรียบเทียบเลยเหมือนกันป่ะ
อืม
ถ้าเหมือนกันนะบางทีมันก็จะมาอยู่นี่
อืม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 คือ
นึกออกไหม มันจะเป็นตรงที่บอกอะ join domain อะบางตัวบางทีมันอยู่หน้าเดสก์ท็อปเออมันโยนมา
โยนไป AD
D เองอัตโนมัติ
อืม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 
เออเนี่ยลองดูว่าเหมือนกันป่ะลองเทียบเลย
กูนะเดี๋ยวต้องเปิด
เนี่ยมันจะไม่มีเดสก์ท็อปเห็นป่ะ
อ๋อ
มันจะวิ่งไปโน่น
แปลว่ามันวิ่งมาในดีข้อมูลมันจะอยู่ในดี
ใช่ถูก แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูแล้วไม่มีหน้าเดสก์ท็อปอ่ะเอ้ยถ้ามีหน้าเดสก์ท็อปอ่ะแปลว่าไม่ไป
อืม อืมอืมอืม
เออให้นึกว่าเลย
แปล ก็คือแปลว่าข้อมูลอาจจะน่าจะยังอยู่ในซีอยู่อ่า
ใช่ถูก
ซึ่งเราก็ต้อง backup ไว้ด้วย
ใช่แต่นี้เราก็กันพลาดไว้ก่อนดีกว่า
อ่า กันพลาดไว้ก่อนเผื่อมันหาย
เออกันเผื่อใช่ แต่ส่วนใหญ่ที่เข้าไปดูอ่ะถ้าเป็นแบบมันจอย
อืม
D แล้วอ่ะ
อืม
เออจอย D ไปแล้วอ่ะแล้วมันวิ่งเข้า D เองอ่ะไอ้ไดซีมันจะไม่มีเดสก์ท็อป
อืมอืม อืม
อ่า
อย่างตัวนี้ไม่มี
ใช่ถูกอันนี้ก็คือมันไปอยู่ D แล้วแต่เราก็กันเหนียวไว้ก่อน
อืม
เผื่อพลาด เพราะว่ามีอยู่เครื่องหนึ่งที่ไอเนี่ยที่ร่มเกล้า มันไป D มันก็แหละแต่มันเป็น D ของเก่าไง
อ๋อ
ไปมาของใหม่มันอยู่หน้าเดสก์ท็อปแม่ดีนะก๊อปไว้เผื่อพลาด
อืม
เกือบแย่เหมือนกัน
เออ
นะครับแล้วก็ช่วงที่รอครับเราจะ cap ข้อมูลอะไรไปก่อนก็ได้นะ
อ๋อพวกนี้นะ
cap com name cap ก่อนก็ได้ครับ ทำก่อนได้เลย
CMD
ใช่ ตรงนี้เราจะจดเลขไว้ก่อนก็ได้นะว่าเลขที่เขาเลขอะไรเผื่อลืม
อ๋อ
จดเลขที่เขาไว้อะ
อ๋อ serial number
เออที่นั่น number อะไรเงี้ยเออพี่ลืมจดที่ชื่อรหัสเลขเขา จดที่หัวก็ได้
อันนี้เราอะไรจดหรือว่า
cap
capture เอาเนาะ
capture ครับแล้วก็ติ๊ก
โอเค
capture แล้วก็ติ๊กอันไหนทำแล้วก็ติ๊กเราไปใส่โฟลเดอร์ C ไว้อันเดียวกันเลยก็ได้ครับ จะได้เป็นโฟลเดอร์เดียวกันเลย จะ cap จะ MS Paint หรืออะไรแล้วแต่ได้หมด
อืม
แล้วแต่สะดวกเลย
เชิญหมายเลข 5ที่ช่องบริการ 1ค่ะ
แล้วแต่สะดวก
แต่อันนี้มันต้องเอามันยังUSB ใส่ USB ไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้ต้อง
ใช่ใช่มันต้องเข้าเดี๋ยวต้องเข้าไปบูตนู่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยดึงออกมา
อืม
ก็อันนี้ทำวางทำอะไรไปก่อน ไว้ข้างนอกก็ได้ครับไว้ข้างนอกก็ได้ได้หายง่าย
อ๋อไว้ข้างนอกก็ได้นะพี่
ไม่ได้ในตีแหละแต่ว่าเอาเออวางไว้เลยไม่ต้องสร้างนิวก็ได้ไว้ข้างนอกก็ได้ได้หายง่าย
แล้วก็ไว้ในนี้อ่าโอเค เจอเหรอ
เออ
ตัน
ได้ หรือจะวางข้างนอกก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเราตอนก๊อปเราก๊อปแค่ตัวเลขไปเฉย
อ๋อ
อันนี้จะพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะแล้วแต่เอาที่จำได้ก็ได้แล้วแต่
ได้ได้
เราก็ทำไปแล้วก็ติ๊กไปใช่
คอมพิวเตอร์มี serial เข้า config
อ่า ครับพี่พิมพ์ไว้แล้วพิมพ์ตามนั้นเลย
USB
เชิญหมายเลข6ที่ช่องบริการ1ค่ะ
อืม
เชิญหมายเลข6ที่ช่องบริการ1ค่ะ
อ๋อ serial ต้องอีกอันหนึ่งนะ W
เอ๊ะบริษัทพี่ทำ CCTV ด้วยใช่ไหมพี่
ด้วยหมด
อืม
ทำหลายอันเหมือนกัน
ติดประมาณ12 channel นี่ ราคาเท่าไหร่พี่
เชิญหมายเลข 7 ที่ช่องบริการ
12ช่องเหรอต้องดูว่าเป็น DVR หรือเป็น IP
2ค่ะ
อ๋อไม่ไม่พี่คือเป็นทีมงานเลยพี่ ใช่ไม่ได้จบใหม่พี่เพราะว่าไม่หรอกเออคนที่มาทำอะยังไงก็ต้องสอนใหม่หมดพี่เพราะว่า ของแต่ละแบงก์จะขั้นตอนไม่เหมือนกัน ขั้นตอนการทำอะ ใช่ มันจะมีหลาย step เลยพี่ เพราะว่าถ้าไม่สอนก่อนนี่ไปนี่เดี๋ยวลงอะไรไม่ครบเลยพี่มัน test ไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
อันนี้เอ้ย
ครับ
W ตัวนี้ตัวต้องพิมพ์ผมพิมพ์ถูกปะ WMIG get BIOS serial number
ที่สลับกันวะหรือ BIOS ก่อนวะเออมันน่าจะ BIOS ก่อนเนาะ BIOS และ get น่าจะ BIOS ก่อนโอเค น่าจะ BIOS ก่อน BIOS ก่อนแล้วก็มา get เออแล้วก็ BIOS แล้ว get ได้
อ๋อโอเค <laughs> สลับกัน
สลับสลับ
อืม นี่อันนี้แคปเป็นรูปเดียวกันได้ไหมหรือว่า
ได้หมดได้หมดได้ครับใส่ไปเป็นหน้าเดียวก็ได้ได้หมดเอาที่เรารู้อะ
ได้หมดเนาะเพราะว่าเอาไว้ดูข้อมูล ได้ ได้
ได้หมดเลยไม่มีปัญหา ทำได้หมด
ก็แคปทิ้งไว้ตรงนี้
เอาให้เราดูได้อะ
อืม
แค่นั้นแหละไม่เป็นไรได้หมดพี่ไม่ซีเรียส อันนี้เป็นแค่ checklist เรากันลืมไม่เฉยไง
อ๋อได้พี่
เออการเราลงไม่ครบแค่นี้ไม่มีอะไร
เชิญหมายเลข8ที่ช่องบริการ2ค่ะเชิญหมายเลข9ที่ช่องบริการ2ค่ะ
โอเค แล้ว config แล้ว software device แล้ว
อันนี้แล้วก็กรอกข้อมูลแล้ว
อ๋ออันนี้ถ้า เดี๋ยว
อันนี้เข้าตัวไหน
อันนี้ เนี่ย device manager
อ๋อโอเคใส่ไป ก็ใส่เลขเราอะ เลขเมื่อกี้
05 อ๋อ
AIT อ่ะ
AIT 053
เออ ใช่
ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวใหญ่ AIT 053
053
โอเคแล้วก็ password เป็น password เป็น
Password
AIT ครับเอ้ย A1 A1
A1T
เออเนี่ยอันนี้แหละ
A1T
ใช่
ใส่
J
J 0
เออใช่ครับผม IN
IN
ใช่ เดสก์ท็อปก็ cap แล้วเนาะ หน้าเดสก์ท็อป cap แล้ว
Desktop อ๋อ Desktop
โอเค
อันนี้ใช่ไหม
เออเดสก์ท็อปแล้วก็ นั่นแหละหน้านี้แหละ
ไปด้วย
จำไม่ได้ว่ามีแล้ว
Desktop โอเค ก็ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ตรงนี้เนาะใช่ไหม
เอาเวลาเปิดมามันจะมีอันอยู่อันนี้อันหนึ่ง
คีย์บอร์ด
อ่ะไม่ใช่ไม่คีย์บอร์ด
อ่ะ อันนี้เหรอ
สแกนดูไว้อันนี้แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ port
พอร์ตป่ะ
ใช่แล้วก็ USB
USB
ประมาณนี้ให้เปิดอยู่ประมาณนี้แหละครับทุกเครื่องจะให้เปิดอย่างนี้หมด
อ๋อ โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูมันจะมีต่างๆยากๆคือตรงตอนนี้แหละ
อืมโอเคครับ โอเคอ๋อเดสก์ท็อป โอเคประมาณนี้3 4 5 6ลูก
ได้นะไม่ยากนะเดี๋ยวให้ลองทำ
ได้อยู่
เดี๋ยวลองทำคนละเครื่อง
พอได้อยู่
ไม่ยากไม่ยาก
แต่ก็ดีนะไม่มี checklist มาผมว่าดีเหมือนกัน
พี่เขาทำ น้องน้องพี่มันไอ้แต่นั่นให้ก่อนกันแล้วพี่มาเติมเพิ่มเอาให้ แต่ว่าบางตัวเดี๋ยวอาจจะต้องมีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งกลัวกลัวจำไม่ได้เหมือนกัน
config มันเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่มันเยอะแต่จริงๆอ่ะพอมันทำจริงๆมันแป๊บเดียวนะมันไม่เยอะ ถ้าเราจำได้มันก็จะปึ๊บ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 จะได้รู้ไง
ครับ ต้อง
บางทีไม่บางที site หนึ่งไปคนเดียวอย่างเงี้ย ทำสองเครื่องถูกปะล่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะหลงไงถ้าไม่มี
อ่าใช่ใช่ใช่
checklist อ่ะ พอได้กลับมาอ่ะเครื่องเมื่อกี้ทำอะไรอยู่วะลืม
ทำถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออประมาณนี้แหละก็เลยเอามี checklist ไว้ดีกว่าจะได้ไม่ลืมติ๊กติ๊กติ๊กไว้
อืม
ถ้าไอเนี่ยถ้ามาถึงถ้าไม่มีตัวขอเขาปริ้นก็ได้นะ วางได้ดีแล้วก็ลองขอปริ้นก็ได้ปริ้นทีละเครื่องก็ได้เหมือน test อย่างเงี้ยเออเหมือนเรา test อะ
เป็น test ไปในตัว
เป็น test ไปในตัวด้วยลองก่อนก็ได้ก่อนทำมันปริ้นออกนะ จะได้รู้ด้วย แล้วก็มีอันนี้ก๊อปอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังกรอบอยู่
เราก็ คราวนี้ก็ทำตรงนี้ต่อเลย
Port driver นี่
import driver
ต้องทำยังไงพี่อันนี้
โอเคเข้าไปที่ Control Panel ครับ
Control Panel
อันนี้ดูไว้นะ อันนี้คือดูดปรินเตอร์ โอเคเข้าไปที่ เลือก นี้
อันนี้
small
เอา small อันนี้ใหญ่จะได้ดูง่ายอ่ะ
นี้ก็ได้ small ก็ได้ โอเคเอาอย่างนี้
add
แล้วเข้าไปปรินเตอร์ ได้ครับผม
ได้ได้
เชิญหมายเลข 10ที่ช่องบริการ
ได้ครับ
2ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวอันนี้ถ้าพี่สะดวกพี่ฝาก save เลยก็ได้ ได้เดี๋ยวสั่งก๊อปเลยก็ได้ แล้วก็ปรินเตอร์
ปรินเตอร์มี
เดี๋ยวเราทำมันก็ได้
อันนี้รหัส
แล้วก็ใส่เป็น use ใส่ use เรา
อ๋อยุทธเรา
ใช่ ใส่เลย
A I
อันนี้เราทำเลยก๊อปข้อมูลเลย
T
มีเอทานอลเราอยู่ใช่ไหม
รหัส
มีครับพี่
เอทานอลเราก่อนเลยเอาข้อมูลใส่ก่อนเลย
นะ
จะได้ก็เดี๋ยววันพุธจัดเลย เดี๋ยวพี่เอาเอทานอลมาให้วันพุธแล้วเดี๋ยวมาลองใช้แรก
อ่ะเข้าแล้วพี่
โอเค อันนี้เข้าถูกเนาะ เมื่อกี้เราได้อันนี้ดูแล้วไม่ได้ดู
ได้ครับได้
นะอันนี้ขออนุ
อ่า
อยู่ใน admin tool นะเนี่ย
ไม่ได้ไม่เป็นไร เข้าปรินเตอร์
printer server
แล้วก็มาคลิกขวาที่ตัวนี้
คลิกขวา
แล้วก็มา export
Export printer
ใช่
to อันนี้นะไฟล์นี้เลยโอเค
นี่แหละนั่นแหละอันนั้นแหละ import เสร็จแล้วก็เห็นว่ามันจะดึงมาหมดเห็นป่ะปรินเตอร์ทั้งหมด
next ไป อืม
เสร็จแล้ว connect
driver ที่มีอยู่ในเครื่อง
ใช่ connect มา
next ไป
แล้วก็เบาไปวางที่ไหน
อ่า
เราก็ไปวางที่ back DC ก่อน
ได้ดีอะครับ
ได้ดีใช่ใช่ได้ดี โฟลเดอร์ back นั่นแหละ
Backup
โอเค
ก็
ก็บอกจะไว้ capture ก็ได้หรือไว้ก็ได้ก็พิมพ์ปรินเตอร์ไป
อ๋อ
พิมพ์ว่าปรินเตอร์ก็ได้
printer ไป driver
อันนี้
ปรินเตอร์เดียวก็ได้สั้นๆไม่ต้องยาวก็ได้หรือจะ
อ๋อ
PR ก็ได
ได้ได้
้ง่าย
แล้วก็ save เลยเนาะ
ๆใช่ครับ save เลย
โอเค
โอเคอัน checklist มา ดู checklist ที่วางไว้ก่อน
ไป
ขอแค่นั้น อันนี้น่าจะเป็นเครื่องธรรมดา
อืม
เราจะรู้ได้ไงพี่ว่า
ครับ
อืมอืม
อันนี้เครื่องเป็นเครื่องธรรมดา
อันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากแถวลำลูกกาคลองสี่นะครับผม
นี่ OS เครื่องกัน อ๋อพี่
อ่า KTB
อ๋อเปล่าไม่ใช่ครับผมจะถาม OS ของผมผมจะลงถูกไม่มีอะไร อ่ะก็เป็นรุ่น 7040โอเคก็เอาข้อมูลตามปกติเลย อันนี้เป็นเครื่องธรรมดา เป็นโลเคาน์เตอร์ไว้แล้ว
เอาอันนี้เสร็จแล้วก็
เอาไปลงธรรมดานะเดี๋ยวพี่บอกให้ว่าเดี๋ยวทำยังไงเอาตาม step นี้เลย ได้ยัง
อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ finish เลยนะ
เป็นนี้เลย
ก็มาดูก็คือตัวนี้เนาะที่เราจะลงอีกทีหลังจาก
ใช่ ใช่ใช่
เราลง image เสร็จนะอ๋อ
ใช่งั้นก็เหลือก๊อปรอก๊อป
เราก๊อปเสร็จ
เดี๋ยวรอก๊อปเสร็จก็มา run ไฟล์
run script
จะจริงๆ run เลยก็ได้แต่เรายังไม่ต้อง restart
อ๋ออันนี้ ต้อง
run script
รหัสครับสิง serial หมายเลขเครื่อง มันต้องมีตั้งแต่สัญญาเลย
ลองดูเปิดได้ปะ ลองเปิดดูก่อน เข้า
遠く響く誰かのラジオ。